สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่อง Panthip channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นประเด็นท้องทิพย์มีสาเหตุมาว่าสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยมีการตั้งครรภ์แล้วก็คลอดบุตรนะคะหลังจากนั้นบุตรของเขาเนี่ยได้เกิดการเสียชีวิตเกิดขึ้นเป็นท้องแฝดนะคือแฝดหญิงแฝดชายนะคะส่วนเด็กผู้ชายเนี่ยไม่แข็งแรงก็เลยทำให้เสียชีวิตส่วนแฝดผู้หญิงเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แต่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นหน้าเหมือนกันนะคะว่าน้องเขาหน้าตาเป็นยังไงนะคะซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนเป็นการอุปโลกเรื่องขึ้นมาเพราะว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยได้ออกมาสรุปแล้วนะคะว่าไม่มีการฝากครรภ์ไม่มีการส่งตัวไม่มีประวัติการรักษาใดๆทั้งสิ้นนะคะมีแต่เพียง เมื่อวันที่ 11 พฤษภาที่เขาอ้างว่าเขาคลอดเนี่ยนะคะได้มีการ ไปตรวจนะคะเรื่องของอุ้งเชิงกรานอักเสบซึ่งมันก็มีประวัติอยู่เพียงเท่านี้นะคะอย่างอื่นเนี่ยไม่มีประวัติทางคุณกรรชัยเนี่ยนะคะหลังจากที่ได้ไปออกรายการโหนกระแสเขาก็บอกว่าเดี๋ยวให้ทางโรงพยาบาลที่เป็นกลางเนี่ยนะคะได้ทำการตรวจสอบ เหนื่อยทุกคน พูดแล้วก็เหนื่อยเนาะคนท้องเนี่ยนะ ได้ทำการตรวจวินิจฉัยให้นะคะว่าท้องจริงหรือเปล่านะคะหรือว่ามียังคงเหลืออยู่ไหมเพราะว่าคลอดไปได้เพียง10วันเท่านั้นการคลอดเนี่ยมันสามารถที่ยังตรวจสอบได้ด้วยหลักฐานนะคะไม่ว่าจะเป็นฝีเย็บนะหรือว่าน้ำคาวปลาต่างๆหรือว่าเรื่องของน้ำนมต่างๆนะคะหลังจากจบรายการแล้วคุณกรรชัยก็ได้ให้คุณหมอเนี่ยนะคะได้มีการตรวจซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ยินยอมหลังจากตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะผลที่ออกมาก็คือไม่มีฝีเย็บโพรงมดลูกเนี่ยแฟบนะคะปกติโพรงมดลูกเนี่ยก็จะมีการบวมๆนะคะ DNA กับน้ำนมของคุณแม่นะคะไม่ตรงกันนะคะซึ่งนั่นหมายความว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ได้ท้องจริงๆนะคะหลังจากที่ปรากฏหลักฐานต่างๆนะคะแล้วก็ยังมีการเปิดเผยหลักฐานอื่นๆอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดที่ผู้หญิงบอกว่าเขาเนี่ย ได้ไปยืนรอที่โรงพยาบาลนะคะที่ชั้น 3 เพื่อรับศพน้องนะคะเมื่อวันที่ 20 ก็ไม่มีปรากฏในภาพนะคะแต่เห็นเพียงรถของสามีเนี่ยได้เลี้ยวเข้าโรงพยาบาลจริงๆนะคะแต่ไม่เห็นผู้หญิงที่ชั้น 3 ตามที่กล่าวอ้างแล้วก็ที่สำคัญนะคะในช่วงเวลานั้นห้องคลอดของโรงพยาบาลบางปะมาเนี่ยได้มีการติดเชื้อโควิดห้องคลอดเนี่ยก็เลยถูกปิดนะคะเพราะฉะนั้นในวันที่ 11 เนี่ยไม่มีผู้หญิงตั้งครรภ์ไปคลอดอย่างแน่นอนอันนี้ทางโรงพยาบาลเขาชี้แจงมานะคะแล้วก็ส่วนที่อ้างว่ามีคนโทรศัพท์ไปให้ไปรับศพลูกเนี่ยหลังจากตรวจสอบแล้วนะคะพบว่าโทรศัพท์เป็นเบอร์ที่โทรจากองค์การโทรศัพท์ไม่แน่ใจว่าสามีเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าร่วมมือด้วยหรือเปล่าหรือทางโรงพยาบาลเนี่ยกำลังจะรวบรวมหลักฐานเพื่อจะฟ้องให้นางสาวเตยเนี่ยนะคะไปตรวจว่าเป็นจิตเวชหรือเปล่าถ้าหากว่าเป็นจิตเวชก็จะอาจจะส่งตัวไปรักษาหากว่าไม่ได้เป็นจิตเวชนะคะเป็นคนปกติแต่กุเรื่องขึ้นมานะคะเป็นฉากๆเลยเนี่ยก็ จะต้องส่งดำเนินคดีนะคะ สรุปโดยภาพรวมนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โอ้ยปวดปวดปวดท้องปวดท้อง